สวัสดีครับพี่ทุย วันนี้ผมมาตามผลลัพธ์การใช้เกล็ดมังกร
ครับ
วันนั้นเราคุยกันตรงต้นนี้
ครับผม
ต้นนี้นี่เป็นใบเพสลัด
ครับ
เพสลัดแล้วเนาะ หมดแล้ว ทีนี้มาดูต้นนี้ที่มันวันนั้นที่แตกเป็นกล้ามปูอยู่อะ
แตกน้อยๆ
โอ้โห แต่วันนี้เป็นไง 15 วันผ่านไป ดูดิเนี่ย ดูแตกยอดเต็มเลย เป็นไง เห็นผลยัง ทีนี้เห็นผลยัง
เห็น
นี่
ดีมาก
แล้วต้นเล็กๆกำลังแตกออกมา บางทีมันเป็นที่พื้นดิน
ครับ
เป็นที่ดิน ดินไม่ดีปุ๊บเนี่ย รากมันยังไม่เดินเต็มที่ มันก็ยังไม่แตก แต่ต้นเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ดินดีนะ แตกดูแตกสวย สวยงามมากเลย เกล็ดมังกรเนี่ย สุดยอด สุดยอด ประทับใจไหม ดี <laughs> ถ้าแตกอย่างนี้ ถ้าแตกอย่างนี้ได้ โอเคนะ
ครับ ครับ
เออ แตกอย่างนี้ได้ โอเค แสดงว่ารากเดินอ่ะ
ครับ
วันนี้มาตาม วันนี้วันที่ 1 พฤษภา ครับ เพราะตอนนั้นเราฉีดไปอ่ะ เกินมา 15 เกิน 15 วันมาแล้ว
ประมาณ
เกินมาแล้ว เกินเกือบครึ่งเดือนเกือบ
ครับ
20 วันแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ เย็นนี้ฉีดเนาะ
ครับ
เย็นนี้ฉีดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง
ครับ
ก็จะได้ที่นี่ต้นอื่นด้วย มันก็จะพุ่ง
ครับ
เดี๋ยวอีก 15 วัน ผมก็จะมาตามอีกทีหนึ่ง มาดูใหม่ สุดยอดนะสุดยอด
ครับ ครับ ครับ
ครับ สุดยอด สุดยอด